สวัสดีครับ ผมร้อยตรีสรศักดิ์อุปการกิจ ฉายาในวงการคือศัสดียิ้มครับ
สวัสดีครับพี่นกครับ
ครับ
ครับวันนี้มี
พี่ นกใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ใช
ใช่ครับ
ได้ยินว่าสัตดียิ้มคือยังไงครับ
่ มันเป็นฉายาในวงการของพี่เอง
อ๋อ
นะครับ เพราะว่ารอยยิ้ม
รอยยิ้มมี
คือเราอยากที่ทำไมถึงต้อง ชื่อศัสดียิ้ม
ครับครับ
นะครับ เพราะว่า กองทัพบกนะครับ ก็จะมีศัสดีนี่แหละ เป็นด่านแรกในการที่จะให้บริการกับประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยิ้มไว้ก่อน
ครับ
ครับพี่ครับวันนี้ผมก็ได้รับเรื่องราวจากน้องๆนะครับอยากจะทราบครับการสมัครเข้าไปเป็นพลทหารนะครับสมัครพลทหารออนไลน์กับสมัครพลทหารปกตินะครับมีความแตกต่างกันยังไงครับ
มีแน่นอนนะครับหนึ่งเลยนะครับ น้องๆที่ สมัครทหารออนไลน์เนี่ย ข้อแรกคือ ไม่ต้องเสียเวลานะครับเมื่อเราเรียนจบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินวางแผนดำเนินการชีวิตได้ต่อพอจบม.6 แล้วเราก็ อายุ 18 นะครับเราก็สมัครเป็นทหารออนไลน์ได้เลยไม่ต้องรอจนถึงอายุ 21 แล้วมาเป็นทหาร มันทำให้เสียเวลาระหว่าง 2 ปี 3 ปีเนี่ยที่จนถึง 21 เนี่ยเราสามารถที่จะ ไปดำเนินการต่อใครที่ชอบก็หาแนวทางในการรับราชการต่อแต่ใครที่ไม่ชอบเนี่ยก็ ปลดแล้วเราก็ไป ทำประกอบอาชีพในแนวทางที่เราชอบได้
ครับ
ครับพี่นกครับแล้วน้องที่ยังเรียนไม่จบม.6 ล่ะครับสมัครออนไลน์ได้ไหมครับ
น้องที่ยังเรียนไม่จบนะครับสามารถสมัครได้หมดทุกวุฒิไม่ว่าจะเป็นป
อ๋อทุกวุฒิเลยนะครับ
.6 ม .3 ไปเรียนนะทุกหน่วยใน กองทัพบกนะครับเขามีการส่งเสริมให้น้องๆกับทหารใหม่เนี่ยหรือคนที่สมัครไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่มีความสนใจที่จะเรียนต่อมีการศึกษา มีกศน.ให้เรียนนะครับเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดเรียนครบจบแน่สอบครบจบแน่
ก็คือว่าเราเป็นพลทหารเนี่ยเราก็จะได้วุฒิด้วยเลยใช่ไหมครับ
เราจะได้วุฒิด้วยหนึ่งทำไมเราถึงมาเป็นพลทหารเนี่ยมันได้อะไรดีๆหนึ่ง คือวุฒิการศึกษานี่เลยเราจะได้ติดไม้ติดมือออกไปเมื่อเราปลด จากกองประจำการแล้ว สองระเบียบวินัยนะครับบางคนไม่เคยตื่นนอนมา <laughs> ไม่ใช่ไม่เคยตื่นแล้วถ้าไม่ตื่นจะตายแน่นอน <laughs> บางคนเนี่ยตื่นนอนมานะครับไม่เคยเก็บกวาดหรือเก็บที่นอนอะไรเลยต่างๆนะครับพอมาเป็นพลทหารแล้วเนี่ยมีกฎระเบียบเข้ามา สอดแทรกในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับพอสิ่งพวกนี้เมื่อเราปฏิบัติทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะกลายเป็นนิสัยเราสามารถเอานิสัยที่มันดีๆจากการที่ อยู่ในกรอบในระเบียบวินัยเนี่ยนำกลับไปใช้ที่บ้านได้
พี่สัตดียิ้มครับ
ครับผม
ครับถือว่าผมนี่จบป .6 นะครับแต่มีความใฝ่ฝันที่ อยากจะต่อยอดรับราชการเป็นนักเรียนในสิบได้ไหมครับ
ได้นะครับจบป .6 แต่มันค่อนข้างที่จะ มันด้วยจำกัดเรื่องของอายุนักเรียนในสิบเนี่ย มันจำกัดที่อายุ 24 จากพลทหารนะแต่พอเนี้ยถ้าเกิดสมัครออนไลน์เนี่ยตั้งแต่อายุ
ครับ
18 สามารถได้ทัน
ครับ
แต่ถ้าเกิด สมัครในวันเกณฑ์ทหารตอนอายุ 21 เนี่ยมันจะไม่ทันที่จะสอบนักเรียนในสิบเพราะว่า วุฒิป .6 เนี่ยมันต้องเรียนอย่างน้อย 3 ปี อย่างน้อย 3 ปีในระดับชั้นหนึ่งเนี่ยต้องเรียนปีครึ่ง
ครับ
ทีนี้ม.ต้นจบแล้ว1 ปีครึ่งจะไปต่อตอนปลายก็ต้องอีกปีครึ่งเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ประมาณ3
ปลาย
ปีถ้าเกิดเรามีวุฒิป .6 เราก็สามารถที่จะสอบทันถ้าเราสมัครตั้งแต่ตอนอายุ18เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงระยะเวลามันก็โอกาสที่จะสอบมีมากขึ้น
ครับก็ไล่ไปเลยตั้งแต่18ก็สอบไต่เต้าตั้งแต่มต้นมปลาย3ปีก็21ปี
ใช่
ก็จะได้รับวุฒิมปลายมาใช้สมัครเรียน10 ต่อโอ้ยังมีโอกาสสอบเรียน10อีกตั้งหลายครั้ง
ยังได้สอบนักเรียนใน 10ยังมีนักเรียนใน10สอบนักเรียนใน10ได้อีก
ครับจนอายุครบ
หรือพอ เมื่อ ปลดไปแล้วเราสามารถมาสมัคร ทหารกองหนุนได้
ครับ
มีคะแนนเพิ่มอีก
เพิ่มเท่าไหร่ครับ
โอ้ปีละ5เลยนะ
5คะแนน
มีอยู่ต่อเนี่ยการเป็นทหาร ออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยเมื่อเราปลดแล้วเนี่ยหรือเราไม่ได้ปลดนะเราสมัครขออยู่ต่อเนี่ยเขาจะให้คะแนนเราเนี่ย10คะแนนร้อยละ 10พอหลังจาก10คะแนนอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ
ครับ ครับ ครับ
เขาจะให้1ปีเขาจะให้เพิ่มอีก5 1ปีปีต่อไป2ปีก็ให้อีก5อย่างน้อยเรามีอ่ะในกระเป๋า10ปีต่อไปก็เพิ่มทีละ5ทีละ5ทีละ 5อยู่ต่อใช่ใช่อันนี้คือในส่วนของที่จะไปสมัครในส่วนของกองทัพบกแต่ของนักเรียนใน10เนี่ยก็จะได้สอบในส่วนของทหารอยู่ต่อทหารออนไลน์จะอยู่ในส่วนของ
อ๋อครับ อันนี้เพิ่มนี่คือสมัครใจอยู่ต่อจะเพิ่มให้ค่าอ๋อ ครับ
30% ของ 80% ที่รับจากพลทหาร
ครับ สมมติว่าผมเนี่ยตัดสินใจแล้ว ผมอยากจะสมัครพลทหารออนไลน์แล้วครับ
ครับ
ผมจะได้รับสิทธิอะไรบ้างครับ
สิทธิเลยนะสิทธิทหารออนไลน์หนึ่งนะครับ ที่พี่บอกไปย้อนเท้าความไปตั้งแต่ที่แรกก็คือไม่เสียเวลาสอง เลือกได้ทุกกองทัพไม่ว่าน้อง
เลือกได้ทุกกองทัพ
ใช่ไม่ว่าน้องจะชอบทหารบกทหารเรือหรือทหารอากาศสามารถเลือกได้หมด
ไปได้หมดทั่วประเทศไหมครับ
ทั่วประเทศ
ไปได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ไปได้หมดสามนะครับหน่วยที่น้องมีความสนใจไม่ว่าอยากจะเป็นราบม้าปืนหรือหน่วยที่สนับสนุนการช่วยรบอะไรต่างๆพวกนี้ น้องสามารถเลือกได้ทุกที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้หรือใครอยากจะได้เป็นนักเรียนใน10ที่จะได้รับโควต้าเด็ดขาด
ครับ
ก็สามารถเลือกได้หน่วยที่เขาจะมีโควต้าเด็ดขาดเนี่ยจะมีด้วยกัน1กองพันทหารจู่โจม
กองพันจู่โจม
ใช่2ร31รอแล้วก็3 จังหวัดชายแดนใต้
ครับ
นะครับหน่วยเหล่านี้แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือหน่วย904นะครับ904จะได้โควต้าเด็ดขาด จะอยู่ในส่วนเขาจะแบ่งมาให้ประมาณ หน่วยละประมาณ40คนอ่ะคืออยู่ในประมาณ40คนได้ต่อหน่วยนะ
ต่อหน่วย40คนโหถือว่ามีโอกาสสูง
ใช่ ถือว่ามีโอกาสใครที่อยากได้โควต้าเด็ดขาด
ครับ
ไปเลือก ลงตามหน่วยนี้นะครับ
ครับสามารถชี้ชะตา
รู้อนาคตตัวเองได้เลยใช่
อนาคตตัวเองได้เลยครับถ้าลงหน่วยที่พี่ได้กล่าวไว้ หน่วยกองพันทหารจู่โจมแล้วก็กรมทหารราบที่31รักษาพระองค์
ใช่ ใช่
แล้วก็3จังหวัดชายแดนใต้
3จังหวัดชายแดนใต้
ครับหน่วยนี้ถ้าเลือกลงชี้ชะตาเองได้เลย
นะครับ พวกนี้ ได้
ครับ
<laughs> เลือกรู้อนาคตเลยเป็นวัยรุ่นติดยศแน่นอน
ครับผม
วัยรุ่นมียศแน่นอนแล้วก็ที่พิเศษอีกอย่างก็คือ จะได้คะแนนพิเศษ
ครับ
ในการที่จะไปสอบกองหนุนหรือรับราชการในส่วนของกองทัพนะครับ อย่างที่พี่บอกไปว่ามีอยู่ในกระเป๋าและ10คะแนนอยู่สมัครอยู่ต่อก็อีกปีละ5คะแนน
ครับครับขอบคุณพี่นกมากครับแต่ว่า สำหรับน้องๆนะครับที่จะเข้ารับการตรวจเลือกทหารนะครับ จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างครับ
คนที่จะต้องรับการตรวจเลือกทหารเลยหนึ่งเอกสารเนี่ยในการใช้ในการตรวจเลือกทหาร จะมีอะไรบ้างนะครับก็มีหนึ่งเลยนะครับบัตรประจำตัวประชาชน2สด9 3สด35และ4วุฒิการศึกษาตัวจริงตั้งแต่ม.6 เป็นต้นไป นะครับในการที่จะเอาไปใช้ในการ มารายงานตัวเพื่อเข้าเกณฑ์ทหารในวันนั้น
ครับต้องไปตั้งแต่กี่โมงครับ
7 โมงเช้านะ ตั้งแต่7 โมงเช้าแต่เราอ่ะต้องไปก่อนนะเพราะว่าอะไรในหมายเรียกเนี่ยเขาระบุให้7 โมงเช้าให้ไปรายงานตัวแต่ก่อนที่จะ7 โมงเช้าเราต้องไปเคารพเข้าแถวเคารพธงชาติก่อน
ครับ
แต่จะเริ่มเคารพธงชาติตอน7 โมงเช้า
แล้วถ้า น้องๆนะครับอยากจะไปลงบัญชีทหารกองเกินสามารถลงได้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
จำไว้เลยนะครับช่วงอายุของทหารนะครับในการลงบัญชีทหารกองเกินมีตัวเลขสำคัญอยู่3ตัวเลขด้วยกัน1 17 2 20 3 21 17ก็คือชายที่มีสัญชาติไทยนะครับอายุ17ปีจะต้องมาแสดงตนลงบัญชีทหาร เมื่อเราแสดงตนลงบัญชีทหารเรียบร้อยแล้วอายุ20เรามาแสดงตนรับหมายเรียกเพื่อเข้ารับการตรวจเลือกเป็นทหารกองประจำการ นะครับในใบก็จะระบุวันเวลาและสถานที่เอาไว้ให้ว่าตอนอายุ21เนี่ยจะต้องไปแสดงตนที่ไหนเวลาเท่าไหร่อะไรตามหมายเรียกเพราะฉะนั้น น้องๆจำเอาไว้นะครับที่สำคัญ17 20 21
ครับเกิดว่าผมอายุ17ปีแล้วครับแต่ว่าผมไม่ไปลงบัญชีทหารกองเกินผมมีความผิดไหมครับ
ครับ มีความผิดแน่นอนนะครับคนที่ไม่ไปแสดงตนลงบัญชีทหารกองเกินภายในคนชั้นปีเดียวกันนะครับมีความผิด จำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน300บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ครับแล้วเกิดว่าผม ไปลงบัญชีทหารกองเกินแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ไปรับหมายเรียกเข้ารับราชการทหารแบบสร35แล้วมีความผิดอีกไหมครับ
มีครับมีความผิดแน่นอนก็ความผิดในมาตราเดียวกันเหมือนกับคนที่ไม่ไปลงบัญชี
ครับ
นะครับมีความผิดตามมาตรา 44 นะครับปรับจำคุกไม่เกิน3เดือนปรับไม่เกิน300 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกันเป็นโทษมาตราเดียวกัน
ครับแล้วในกรณีที่ผม ไปรับทั้งสองอย่างแล้วทั้งสร9แล้วก็หมายเรียกเข้ารับราชการทหารนะครับแต่ผมไม่เข้ารับการเกณฑ์ทหารในปีนั้น
อ๋อ
ผมมีความผิดไหมครับ
มีแน่นอนขนาดไม่ลงบัญชีก็ผิดแล้วนี่ยังตั้งมาลงแล้วแล้วขาดมาไม่มาไม่ไปแสดงตน ในการคัดเลือกอีกผิดแน่นอนนะครับ
ครับแล้วฐานความผิด มีอย่างไรบ้าง
โอ้โหการที่เรารับหมายเรียกลงบัญชีแล้วรับหมายเรียกแล้วแล้วเราไม่ไปเกณฑ์ทหารนะครับมีความผิดนะครับจำคุกไม่เกิน3ปี นะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทษค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับคนที่
3 ปีนะโอ้
ขาดการเกณฑ์ทหารนะครับไม่ไปเกณฑ์การเกณฑ์ทหาร
ครับถือว่าเป็นโทษทางอาญาใช่ไหมครับ
โทษทางอาญาความผิดอาญา
ครับ
แต่ก็ยังไม่เท่ากับหนีทหารใช่ไหมครับ
หนีทหารเนี่ยนะครับ มีอายุความ10ปี นะครับ
10 ปี
ใช่มีอายุความ10ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า10ปีแล้วเราจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติไหมอะไรไหมปกติแหละแต่นะครับมันจะมีผลในระยะยาวในเรื่องของเอกสารไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะครับเราไม่มีหลักฐานในการที่จะระบุตัวตนของเรา
ครับ
แล้วเราจะไปสมัครงานเลี้ยงครอบครัวในการทำงานไปหางานทำมาเลี้ยงครอบครัวเนี่ยเราจะทำยังไงมีลูกก็ไม่สามารถที่จะไปแจ้ง
โอ้โหครับ
รับรองบุตรได้เพราะว่าเราไม่มีเอกสารไปให้กับเจ้าหน้าที่ในการที่จะแจ้งเป็นบุตรเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหนี
ไม่คุ้มกัน
ไม่คุ้มกันน้องๆอ่ะ
ครับ
อย่าหนีนะครับอดทนรับราชการให้ครบกำหนดบท
ครับ
แล้วก็ค่อยไปใช้ชีวิตนะครับ
ครับถ้าเกิดน้องๆหนีไปแล้วครับหนีไป2-3 ปีแล้วครับพี่นพ แต่อยากกลับมารับโทษแบบนี้ได้ไหมครับ
รีบกลับมาโดยด่วน
กลับมาได้ครับ
นะครับกลับมาได้นะครับใครที่หนีไปแล้วนะครับแล้วเกิดคิดได้นะครับเราก็กลับเข้ามารับความผิดนะครับเดี๋ยว ศาลเขาเป็นคนตัดสินความผิดของเราเองว่าให้รับโทษเท่าไหร่อะไรยังไงไม่ต้องกลัวนะครับ ให้กลับเข้ามานะใครที่หนีไปแล้วนะครับแล้วเกิดคิดได้เราก็กลับเข้ามานะครับ มา เข้ารับการพิจารณาคดีนะครับแล้วเดี๋ยวก็ศาลเขาจะตัดสินเองว่าเราจะรับโทษเท่าไหร่ในการหนีครั้งแรกครั้งที่2ครั้งที่3อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะมีหลักในการคิดพิจารณาพิพากษา
ครับเมื่อรับโทษเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่นพ
ครับ
เราก็ต้องมารับราชการ ที่เหลืออยู่ใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
ต้องรับราชการที่เหลืออยู่จนกว่าจะครบ
ครับ
ในการที่จะคนที่หนีเข้าไปนะ
ครับ
ก็คือมาเป็นทหาร
ครับต้องกลับ มาเป็นทหารตามระยะเวลาที่หนีไป
ครับ
ถือว่าก็คุ้มนะครับกับการ
ก็คุ้มกว่าการที่
ก็ยังดีกว่าที่ว่า
จะต้องโอ้โหหนีอายุความถึง10 ปีแถมหนีไปแล้วเอกสารจะได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมาผลระยะยาวมันมีผลเสียมากนะครับทุกวันนี้ก็จะมีคนถามมาในบรรดา
ครับ ครับ
FC ของพี่ๆเนี่ย
ครับ
เขาก็จะมาถามตลอดว่ามาปรึกษาตลอดว่าผมทำยังไงจะต้องทำยังไงผมหนีไปแล้วเนี่ย10 ปีไปแล้วเนี่ยผมจะต้องทำยังไงบ้างอะไรเงี้ยพี่ก็ให้คำปรึกษา
ครับ
ในช่องของพี่เหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ถ้าน้องอยากจะสอบถามพี่นกเกี่ยวกับการตรวจเลือกทหารการลงบัญชีทหารก่อนเกิดนี่ต้องไปติดต่อพี่นกช่องทางไหนครับ
อ๋อ TikTok เลยนะครับ TikTok ของพี่เลยนะครับสัสดียิ้มพิมพ์คำว่าสัสดียิ้มเดี๋ยวคนที่หน้าตาหล่อๆแบบพี่เนี่ยจะแสดงตนขึ้นมาเอง
ขอสอบถามเรื่องนึงครับก็เรื่องสมัครทหารออนไลน์ครับผมก็ไปประชาสัมพันธ์ให้น้องๆมาหลายที่ครับแล้วน้องบางคนนะเขามีรอยสักครับพี่นกครับแต่ว่าอยากสมัครทหารออนไลน์แล้วก็สอบเป็นข้าราชการนักเรียนในสิบหรือสอบกองหนุนต่อเนี่ยครับได้ไหมครับ
ได้นะครับตอนนี้นะน้องๆใครนะครับที่อยากจะสมัครทหารออนไลน์และมีความกังวลเรื่องรอยสักนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับตอนนี้นะทางกองทัพบกนะครับมีเครื่องลบรอยสักให้นะครับอยู่ที่ศูนย์การทหารราบนะครับใครที่อยากจะรับราชการต่อเข้ามาเป็นนักเรียนในสิบมาเป็นสมัครพลทหารออนไลน์แล้วก็ไปลบนะครับไปลบก่อนที่จะสอบนักเรียนในสิบค่าใช้จ่ายนะครับไม่ได้เสียเงินนะครับแต่
ฟรีด้วย
ฟรีด้วยนะครับแต่เดินทางค่อนข้างไกลหน่อยศูนย์การทหารราบนะครับต่อไปในอนาคตนะครับก็อาจจะมีการกระจายไปในทั่วพื้นที่นะครับให้ครอบคลุมในส่วนของทุกพื้นที่ทุกกองทัพภาค
ครับพี่นกสุดท้ายครับพี่นกครับอยากฝากอะไรถึงน้องๆไหมครับที่จะเข้ารับการตรวจเลือกทหารครับ
ครับน้องๆนะครับที่จะมาเข้ารับการตรวจเลือกทหารไม่ต้องกลัวนะครับ เตรียมใจมาให้พร้อมนะครับทำหน้าที่ของเรานะครับใครที่อยากสมัครสมัครใครที่อยากหาประสบการณ์นะครับชีวิตคนเราเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยเมื่อได้เข้ามาเป็นทหารนะครับก็จะ ได้นำสิ่งดีๆออกไปใช้ชีวิตในประจำวันของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องนิสัยลักษณะท่าทางอุปนิสัยเกี่ยวกับเรื่องเวลานะครับทหารนะครับเรื่องเวลาที่สำคัญมากการตื่นนอนนะครับทุกอย่างควบคุมด้วยเวลาหมดเอาวินิสัยอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้กับชีวิตประจำวันรับรองว่าน้องๆจะได้ประโยชน์ในด้านนี้บ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใครที่จะสมัครทหารออนไลน์รีบมาเลยนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับตอนนี้ เขาจะรับสมัครวันสุดท้ายจนถึงวันที่ 28 มกราคมนะครับ 2567 เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอยู่ใครที่อยากจะสมัครรีบมาดำเนินการนะครับ กองทัพบกยินดีต้อนรับนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่นกครับที่มาให้ความรู้น้องๆนะครับ
ขอบคุณครับผม ครับผมยินดีครับยินดี
ครับ สุดท้ายนะครับสำหรับน้องๆที่จะเข้ารับการตรวจเลือกทหารนะครับถ้าน้องๆนะครับเห็นใครมาเชิญชวนหรือเรียกรับสินบนเรียกรับเงินจากน้องๆนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะครับให้น้องๆแจ้งมาที่แอป Smart ได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ครับ